และนี่ก็คือคุณลุงอีทนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีลูกๆครับสวัสดีครับ ครับ ลุงอีทนะครับนาย ลุงอีทชัยรัตน์แก้วทองแสงนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็อายุ60กว่าแล้วลูก ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคน ที่มาบ้านช่างหล่อ ครับครับยินดีมากครับ
คือ <laughs> และนี่ก็คือช่างหล่อในจังหวัดเชียงใหม่นะคะคุณลุงทำอาชีพนี้มานานหรือยังคะ
ที่จะจำความนี่ ลุงอีทก็เกิดมาก็ทำแล้วช่วยพ่อช่วยแม่ทำแต่ว่าคือลุงอีทก็ทำเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไปเล่ามาเรียนหนังสือกัน ลุงอีททำจริงๆจังนี่ประมาณอายุ30กว่า ที่เริ่มทำงานปั้นงานนี้มาแต่ว่าตอนเล็กๆนั้นคือลุงอีทก็ช่วยพ่อแม่ทำไปเรื่อยๆอยู่แล้วลูกครับ
อ๋อ
ครับครับคือเราทำมาก่อนเพราะมันเป็นอุตสาหกรรมภายในครอบครัวของเราเนาะครับครับครับ
หนูอยากรู้ว่าแบบงานหล่อค่ะมันหล่อได้แต่พระอย่างเดียวไหมคะหรือว่ามันหล่ออย่าง
ครับ งานรอนี่ของทั่วๆไปนี่ลูกอีก็ คือดั้งเดิมนี่เพิ่นจะรอทั้งระฆัง
อ๋อ
รอเชี่ยนหมาก รอพระพุทธรูปเป็นหลัก ครับคืองานรอทุกอย่างก็จะมารอที่นี่หมด
อ๋อ อืม
ครับครับครับ
หนูแบบไปอ่านประวัติลุงอีทมาแล้วลุงเขาบอกว่าแบบ
ครับ ครับ
พระพุทธรูปที่แบบประดิษฐานอยู่ในวัดในเชียงใหม่ส่วนใหญ่จะมีผลงานลุงอีทเยอะแยะเลยใช่ไหม
ครับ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  ก็ที่ได้ทำเป็นประจักษ์นี่ก็ลุงได้ทำพระเชียงใหม่ครบรอบ722ปี ครับครับครับ
ค่ะ
เป็นพระประจำของเชียงใหม่ของล้านนาโดยเฉพาะ เดี๋ยวนี้ประดิษฐานอยู่ที่วัดเชียงมั่น
อ๋อ
เพราะว่าวัดเชียงมั่นนี่ก็เป็นวัดแรกของเชียงใหม่ ครับครับครับ เป็นลักษณะ หน้าตัก22นิ้ว คือเชียงใหม่ครบรอบ722ปี คือเป็นพระมหาจักรพรรดิ ครับครับลูกครับครับ
แล้ววิธีการที่จะทำ
ครับ
หล่อพระหรือว่าอะไรขึ้นมาเนี่ยวิธีการคร่าวๆนี่ทำยังไงบ้างคะ
ครับครับคืองานปั้นเดี๋ยวลูกต้องมาทางนี้
อ่
โอเค
เชิญมานี่ลูกเชิญมานี่เลย
า
คือก่อนจะหล่อต้องปั้นก่อนเหรอ
คืองานปั้น ใช่ใช่คือเขาต้องปั้นลักษณะ ขึ้นที่ก่อนนะลูก
ค่ะ
ลักษณะเพราะว่าขั้นแรกนี่ถ้าเขาจะเป็นคือมันต้องมีไซส์ขนาดว่าไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่
ค่ะ
ถ้าไซส์เล็กขนาดนี้ก็ประมาณ20นิ้วคือเราต้องขึ้นฐานก่อนนะลูก
ค่ะ
ต้องขึ้นฐานเป็นแนวก่อนขึ้นฐานแล้วขึ้นตัว ละเป็นลักษณะแบบนี้นะลูก
ค่ะ
นี่ต้องมาลุงทีนี่ อันนี้เป็นหลานลุงทีนี่ที่เป็นงานปั้นเหมือนกัน
สวัสดีค่ะหนูขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ
แน่
เดี๋ยวให้ลุงทีอธิบาย
อธิบายการหล่อพระให้หนูฟังคร่าวๆหน่อยได้ไหม
ครับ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  ครับ
รอพระรอ รอพระลูกอีเด้อ
อ๋อ
คืองานปั้นครั้งแรกนี่คือเราต้องดูหน้าตักพระก่อน
ค่ะ
นะลูกหน้าตักพระเพิ่นมีหน้าตักนี่คือหมายว่าวัดจากเข่าสองข้าง
ค่ะ
ชนกันถ้าหน้าตัก9นิ้ว เราต้องขึ้นฐานประมาณ11หรือ12นิ้วเพราะว่าพอขึ้นฐานปุ๊บ เราต้องขึ้นบัวอีกชั้นหนึ่งขึ้นบัวแล้วพอถึงขึ้นตัวฐานพระ นะลูกลักษณะแบบนี้ถ้าขึ้นเสร็จเราก็แปลเป็นแบบนี้ลูก ง่ายๆลักษณะแบบนี้เลย อันนี้เป็นฐานนะลูก
ค่ะ
เป็นฐานเป็นบัว แล้วขึ้นตัวพระ คือตัวพระนี่ดินนี่ วัสดุของเขานี่จะเป็น แบบพื้นๆเป็นโบราณโบราณคือเขาใช้เป็นแกบเหลือง เป็นแกบข้าวนี่นะลูกผสมแกบดำคือแกบเผา แล้วก็มีดินเหนียว เอามาผสมกันแล้วก็ปั้นขึ้นมาเป็นตัวองค์พระ
อ๋อ
นะลูก ครับครับพอเขาได้แต่งปุ๊บเป็นอย่างเสร็จเรามาติดขี้ผึ้ง แบบนี้ลูก เพราะว่า ตัวข้างในก็คือเป็นแกนดินที่เขาขึ้นตอนนั้นไว้แล้วลูกแล้วเราก็เอามาแต่ง
ขี้ผึ้งเป็นสีแดง
ขี้ผึ้งถ้าเป็นขี้ผึ้ง เนื้อที่เราจะไปติดผึ้งนี่ต้องเป็นเนื้อแดง
อ๋อแล้วมันต่างกับขี้ผึ้งเนื้อเหลือง
เพราะว่า ขี้ผึ้งเหลืองมันจะต่างกันเพราะว่าไอ้ตัวนี้คือมันมีเป็นน้ำขี้ผึ้งจะเยอะกว่า ถ้าเป็นขี้ผึ้งเหลืองนั่นอาจจะเปิ้นอาจจะผสมน้อย แต่เรานี่ต้องเป็นเนื้อขี้ผึ้ง
อืม
ก็เกือบประมาณ
อ๋อ
90%
ค่ะ
ของจริง เพราะว่าเนื้อขี้ผึ้งตัวนี้เขาต้องผสมชันอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าขี้ผึ้งล้วนเวลาเขาแต่งเนี่ย คือมันจะกรอบ แต่ถ้าเอาผสมชัน ชันนี่ก็เป็นขี้ผึ้งอย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่มาทำให้มันเหนียวขึ้นมา ลักษณะการแต่ง เพราะว่าติดขี้ผึ้งเนี่ยเขาก็ติดตามที่เขา แต่งเป็นขี้ดินมาแล้วลูก
อ๋อ
แต่งตามนี้เราก็มาแต่งกำหนึ่ง ครับครับมาแต่งลักษณะนี้แล้วแต่ทรงพระจะเป็นพระสิงห์หนึ่ง
อ๋อ
สิงห์สาม หรือว่าจะเป็นพระสุโขพระอูทองนี่ก็ แล้วแต่ลูกค้าเปิ้ลจะสั่งขึ้นมา
อ๋อ
ลูกครับครับ
แล้วลักษณะงานนี้คือทำมือไหมคะหรือว่า
ทำมือล้วนๆลูก มันทำมือล้วนๆอันนี้เป็นงานมือหมดเลยลูก
แล้วจะเริ่มการ ค่ะจะเริ่มการหล่อตอนไหน
รอพอขั้นตอนนี้เสร็จนะลูกขั้นตอนเสร็จมาขั้นตอนนี้อีกทีนึง ขั้นตอนนี้คือหมายว่า เราต้องใช้น้ำขี้วัว
อ๋อ
นะลูก น้ำขี้วัวนี่คือลักษณะ วัวนี่ต้องเป็นวัวพื้นบ้าน เป็นวัวที่กินหญ้า
อ๋อเพราะว่าขี้มันก็จะมีเป็นเหมือนเป็นเศษหญ้า
หรือว่า
ได้
เศษอะไรอย่างเงี้ยออกมา
เพราะว่าวัวกินหญ้าเวลาเฮาคั้นนะลูก
ค่ะ
มันจะเป็นน้ำเขียวๆ คือมันจะมียางมากกว่าวัว ที่กินพวกอาหาร ตรงนั้นคือมันจะมีน้ำยาง
อ๋อ
นะลูกเขาก็ผสมดินนวล ดินนวลก็คือลักษณะแบบนี้ลูก อันนี้เป็นดินที่ละเอียด
อ๋อ
นะลูกอันนี้เป็นดินนวลที่เป็นดินที่ละเอียดได้ครับลูก เอามาผสมน้ำขี้วัว
อ๋อ ค่ะ
แล้วเอามาทาตัวตรงนี้
อ๋อ
คือทาตัวนี้หมายความว่าพระนี่เขาแต่งจากนั้นมานั่นนะลูก
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทาปิดก่อน
ทาน้ำขี้วัวรอบ
ค่ะ
เนี่ยก็3-4 รอบ เพราะว่าการที่เราใช้น้ำขี้วัวกับดินนวลทาเนี่ย มันเกี่ยวกับการหล่อ ถ้าการรอถ้าเฮาบ่มีไอ้ตัวนี้เคลือบไว้นะลูก การรอผิวมันอาจจะขรุขระมันอาจจะแตกขึ้นมา
อ๋อ
นะลูกถ้าจากนี้เสร็จเราใช้ไอ้ตัวดินอ่อน อันนี้ดินเป็นแก้เผา ที่เปิ้นมีขายตามทั่วไปตามที่เปิ้น เป็นอันพวก ทำกาคำเที่ยง ที่หมู่ต้นไม้ดอกไม้นะลูก
อืม
ผสม ดินเหนียวแล้วมาพอกทับไอ้ตัวนี้เลย
อ๋อ
ลูก มาพอกตัวนี้เลย
พอกทับนี่มันช่วยอะไร
พอกทับนี่หมายว่าไอ้ตัวนี้จะ เคลือบไอ้ตัวนี้อีกทีหนึ่ง เพราะว่าการเผาเนี่ยมันต้องใช้ความร้อน การแตก
อ๋อ
นะลูกคือสถานีเสร็จนะลูกเนาะถ้าสถานีเสร็จแล้วถ้ามันแห้ง เรามาพอก ทับอีกทีหนึ่ง ลักษณะแบบนี้ลูก นี่ อันนี้เป็นพอกชั้นที่สอง เพราะว่าข้างในจะเป็นดินนวล
ค่ะ
นะลูกแล้วก็เป็นดินอ่อน แล้วก็เป็นดินแก่แกบแก่ แกบแก่นี่คือส่วนมากก็จะเป็นแกบเหลืองเขาเนี่ยลูก ผสมดินเหนียวพอกทับเข้าไปเลย คือก็เป็นลักษณะ
อืม
สามชั้นเนาะ ทั้งหมดนะลูก เป็นสามชั้นแล้วก็
อ๋อ
จากนั้นก็เอามาพอแห้งเสร็จเอามาหล่อ งานหล่อนะลูกงานหล่อถ้าหล่อเสร็จก็ ตัดแต่งก็พระจะออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ผิวเฮานี่จะเป็นเนื้อสำริด นะลูก
หล่อจะหล่อด้วยทอง
หล่อเป็นเนื้อเป็นทองสำริด
อ๋อ
ทองสำริดนี่คือส่วนมากก็จะเป็นเนื้อทองแดง
อ๋อ
ผสมเนื้อทองเหลือง แล้วอาจจะมีดีบุกหรือมีตะกั่วผสมกันลูก
แล้วตอนหล่อมันหล่อยังไงคะแบบเอามาราดเหรอคะหรือว่า
งานหล่อมันจะเข้าจากนี่เสร็จนะลูก
ค่ะ
งานหลอมลุยเตานี่เตาลักษณะแบบนี้ลูก
อ๋อมาเผา
คือ มาสบเผา เตานี่คือเฮามาแน่นอนอาจจะเป็น องค์เล็กหรือองค์ใหญ่อันนี้เราสามารถแก้ไขได้ หรืออันนี้เป็นเตาเผาของเฮา เตาเผาหุ่นห้านะลูกแล้วเตาหลอมทองอยู่ตรงนี้ เตาหลอมทองเขาใช้เครื่องตัวนี้ช่วย นะลูก ใช้เครื่อง เบ้าลักษณะเบ้าของเรานี่ก็จะเป็น เบ้าเมืองลูกลักษณะเขาทำเอง เป็นตัวนี้เป็นตัวนี้ลูก มันอาจจะเนียนหน่อย <laughs> เนี่ยลูกคือเบ้าหายนี่คือเขาไปเองหมด
ค่ะ
ลักษณะหลอมทองนะลูกเขาไอ้นี่ ไอ้ตัวนี้เอามาตั้งตรงเพราะว่าอันนี้เขาต้องมีท่อต่อลงมาอันนี้เป็นท่อลม ลูกท่อลม ไอ้ตัวนี้วางแล้วไอ้ตัวหายนี่เอาวางบนนี้ นะลูกเอาหลอมทองเอาทองวางบนนี้ แล้วเขาเชื้อเพลิงเขาใช้ถ่าน เป็นถ่านเป็นตัวเชื้อเพลิง พอทองละลาย ทองละลายก็จะเป็นน้ำอยู่ตรงนี้
อ๋อ
นะลูก เวลาเทก็ยกตัวนี้ออก เขาตัวนี้เขาต้องมี ใช้คันหาม วางอีกทีหนึ่ง พอน้ำทองจากตรงนี้อยู่ตรงนี้มาลูก ไอ้หูที่เราเผาเนี่ย ยกมาปักตรงนี้ แล้วเราก็เท
อ๋อ อ๋อนี่ไงมีรูเทอยู่
ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็น รูน้ำทอง เป็นรูน้ำทองแต่ว่า ลักษณะที่เราจะเทนี่ พระเขาจะต้องมีทำเป็นรูปากจอก รูปากจอก ลักษณะง่ายๆนี่ลูกลักษณะพระ นะลูกพอเขาปั้นแต่อย่างเสร็จมาลูกเขาก็ต้องทำรู
อ๋อ
เพื่อ เททองลงไป
อ๋อ
ทองก็จะไปแทนขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งนี่เขาปั้นออกมาอย่างใด น้ำทองเวลาเทไปมันก็ออกลักษณะ แบบนั้นเลย
อ๋อ
ใช่ลูกใช่ใช่ถูกต้องลูกถูกต้อง ลักษณะง่ายๆแบบนี้เป็นแบบโบราณของเปิ้ลเลย
แล้วลักษณะงานหล่อหนึ่งชิ้นงานนี่คุณลุงใช้เวลานานไหมคะ
ถ้าการ ครับ ถ้าเป็นองค์9 นิ้วนะลูกก็ประมาณเดือนหนึ่ง เบ็ดเสร็จตั้งแต่เขาขึ้นฐานเนาะ ขึ้นแก่นดินขึ้นจนเป็นขี้ผึ้งจนปอกจนหล่อ จนถึงงานคัดประมาณรวม
แล้วงานที่เคยทำนานที่สุดนี่
รวมแบบเดือน
นานเท่าไหร่
นานที่สุดนี่ลุงฤทธิ์ทำอยู่ องค์ใหญ่80 นิ้ว
โอ้
2 เมตรกว่าก็
มันคือความสูงหรือว่าความกว้างอะคะ
ความกว้างอะลูกความกว้างหน้าตัก80 นิ้ว
60 นิ้วแล้วสูงสอง
สูง2 เมตรกว่า
อ๋อ
โอ้
อันนั้นอยู่ที่หลวงปู่แหวน ครับอันนั้นช่วยกันทำก็ใหญ่เหมือนกันใช้เวลาเกือบ6 เดือน
โอ้
ครับงานใหญ่งานใหญ่
แล้วแบบเวลาจะทำแต่ละรอบอะค่ะจะต้องเอามารวมๆกันทำรวดเดียวหรือว่าสามารถทำพระพุทธรูปหนึ่งองค์ก็แบบทำเป็นทีละรูปได้เลย
ครับ
ใช่ คือเวลาทำต้องแบบรอหลายๆล็อตมารวมกันถึงจะทำรวดเดียวได้ หรือว่าจะต้องแบบมาเมื่อไหร่ก็ทำได้เลย
อ๋อยังคืออย่างนั้นก็ได้ลูกแต่ว่างานของเขาคือ มันคือมันไม่ใช่ว่า พองานปั้นไอ้ตรงนี้ มันก็ต้องมีงานอย่างอื่นด้วยลูกแต่ว่าถ้างานปั้นเขาก็ปั้นไปเลย
อ๋อ
แต่ลูกค้าคุณสั่ง แต่มันเป็นงานที่ ยิบย่อยเนาะทำไปตรงนั้นทีเนาะเสร็จเราต้องมีต่อ มันก็วนกันไปอะลูก ทั้งงานปั้นทั้งงานขึ้นขี้ผึ้งทั้งงานหล่อมันเบิดกันไปครับ ครับครับ เพราะว่าเรานี่มันคือมันไม่ใช่เหมือนแบบโรงงานนะลูก เพราะโรงงานนี่เขาทำพีปุ๊บ พอเขามีแบบนี้เขาจะทำพีออกมาได้ วันหนึ่งก็เป็น10 องค์ได้ แต่เขานี่
ทำ
วันหนึ่งอาจจะได้แค่ตัวองค์พระ อ่า เพราะว่าเราต้องใช้แสงแดด ถ้าเราเอาเป็นดินถ้าเราเอาไปอบเลยลูก คือดินมันจะแตกหรือมันจะหดตัวขึ้นมา เพราะการหดตัวมันก็เยอะขึ้น เพราะว่าดินหมู่นี้ถ้ามันโดนความร้อนจัดๆเนี่ยมันก็จะหดตัวลงไป คือเราต้องอาศัยแดดเป็นหลัก ครับครับลูก
แล้วช่วงหน้าฝนแบบนี้มีผลกระทบต่อชิ้นงานไหมคะ
ครับ หน้าฝนมีปัญหามากเพราะมันอาจจะช้า
ค่ะ
งานอาจจะช้าเพราะว่าเราต้องอาศัยแดดอย่างเดียว เป็นถ้าอย่างลูกค้าเป็นสั่งนี่ถ้าเป็นหน้าฝนนี่เราอาจจะเลื่อน2 เดือน 3 เดือน อาจจะช้าขึ้นมา
แล้วช่วงนี้มีลูกค้าสั่งมาเรื่อยๆไหมคะเกี่ยวกับการหล่อ
ได้ มีมาเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆนะ งานเรานี่มาก ที่อู้กับอาจารย์งานเรานี่เป็นงานหลักคือ งานหมู่ที่เล่นพระ เป็นหมู่เซียนพระ ที่ไปเล่นกันเพราะว่าหนึ่งของเรานี่ มันเป็นดิน มันเป็นแกบเพราะว่าคนโบราณโบราณนี่เปิ้นจะปั้นกันเป็น เปิ้นใช้แกบ เรือนะลูก ปั้นขึ้นมาโบราณโบราณมาว่าหมู่เล่นพระนี่เวลาเปิ้นเล่นพระนี่เปิ้น จะดูดินละ ดินลักษณะดิน เดี๋ยว ดินเป็นดินอย่างไร
อ๋อ
ลักษณะดินเนี่ยลูกมันเป็นดินเก่ามันเป็นดินแกบก็เป็นมีเปลือกเข้าก็แต่ลูกเปิ้นจะเล่นกันแบบนี้อู้ในนี้คืออู้ถึงพวกเส้นทางเปิ้นเล่นนะลูก แต่เดี๋ยวนี้สมัยใหม่ก็ข้างในอาจจะเป็นปูน ปูนเปิ้นก็ให้เล่นกันถ้าเล่นหมู่เล่นของเก่าเปิ้นจะเล่นแบบนี้กัน ลูกเอาเฮาเลยปั้นขึ้นมาแบบนี้ครับ
แล้ว คือแบบนี้เทียบกับแบบปูนนะคะอันไหนแข็งแรงกว่ากัน
ถ้าพูดถึงว่ามันมีคุณค่ามันมีจิตใจมีอายุยาวนานเนี่ยมันจะเป็นที่มากกว่า ลูกรู้สังเกตพระสำวัด พระเก่าๆสมัยจะเป็นที่หมด อยู่มาอยู่ได้เป็นร้อยๆปีแต่ถ้าพระปูนนี่ มัน คุณค่ามันอาจจะ แตกต่างกัน
แบบนี้เหมือนแบบพิถีพิถันทำด้วยมืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่ปูนมันอาจจะแบบว่าทำง่ายกว่าเนี่ยเหรอ
มันง่ายแล้วก็อายุ พูดถึงการที่มันจะอยู่เป็นร้อยปีนี่คือมันยากมาก ของเรานี่มันยิ่งถ้าเป็นเนื้อสำริดนะลูกมันยิ่งนานไปมันยิ่งมีคุณค่าในตัว ลูกมันจะมีคุณค่าในตัวของมันเอง
องค์นี้ประมาณราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
อันนี้เป็นของกรมศิลป์ลูก
อ่า
กรมศิลป์เพิ่นมาทำให้เพราะว่ากรมศิลป์เพิ่นมีของเก่าเฉพาะแค่นี้ ของเก่าเพิ่นนะลูกของเก่าได้แล้วน้องอีทเอามา เพิ่น
อ๋อหนูก็ว่าสีไม่เหมือนกัน
ใช่
ต่อ
ใช่ของนี่ของกรมศิลป์เพิ่นมาเพิ่นมีแค่นี้เองนะลูก เพิ่นให้ลุยมาต่อหัวต่อเพิ่มหัวขึ้นมาใหม่ ครับเลยก็ทำเพื่ออาจารย์เปิ้น ครับ อันนี้เป็นเนื้อเก่าแท้ๆเลย มันเป็นเนื้อเก่าก็ เรื่องที่จะทำ
ถ้าเอาไปขายนี่คุณลุงคิดว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ณปัจจุบัน
ถ้าไปประมาณนี้ ถ้าออกจากโรงหล่อเนี่ยนะประมาณ20,000
โอ้
แต่ถ้าเอาไปจากนอกหมายความว่าหมู่เล่นพระนี่ก็ สูงครับ เพราะว่าพระ อู้ถึงว่าผ้าของเขาเนี่ยหลักๆนะลูก ถ้าจะเอาสักหมื่นเนี่ยนะเพราะว่า หมู่นี้ ถ้าเป็นความรู้นิดนึง หมู่เล่นพระเพิ่นจะเอาไปฝัง เอาไปฝังคืน
ทำไมคะ
ฝังให้มันเก่า
อ๋อ
เป็นเข้าใจแบบนี้
มันจะได้ดูมีค่าขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่คือมีค่าหมายว่าหมูเล่นพระ หมูเซียนพระเปิ้นจะเล่นอันมากกว่า
แล้วคุณลุงเล่นค่ะ
ก็เล่นเหมือนกันแต่ว่าของเขานี่ส่วนมากก็จะเป็น แต่ของเขาจะแบบแค่กว้างกวาง เหมือนมูลเล่นพระมูลเล่นพระนี่คือเขาจะตั้งกับ ของเขานี่มัน คือมันแค่ปั้น แล้วก็หูพื้นๆนะ ก็การวิธีทำให้มันเก่านี่ มันต้อง มีความรู้มีด้านใช้ เทคนิคใช้น้ำยาอย่างช่วยเยอะแยะลูกที่จะทำให้มันเก่าขึ้นมาลูก คือมันมีหลายๆอย่าง
อันนี้หนูขอถามนิดนึงอาจจะเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ
อ่า
หนูอยากรู้ว่าแบบเวลาดูพระจริงกับพระปลอมอะค่ะมันดูยังไงที่เขาพูดกัน
หนึ่งอย่างที่วิทย์ว่าหนึ่งดูดีละ คนเล่นพระเพิ่นดูยกดูดีละ คือดินนี่มันมีสองอย่างนะลูก มันมีคือดินแบบเมือง ดินเฮานี่คือดินกรอบ สองอย่างคือเป็นดินแบบดินไทย ดินไทยนี่ภาคกลางนี่คือจะเป็นดินปนทราย อันนั้นเขาจะเล่นกลางๆเปิ้น แต่เซียนพระเปิ้นไม่ค่อยเล่นกัน อีกอย่างหนึ่งคือลักษณะเป็นปูน ปูนก็เป็นพระพวกทั่วไปตามร้านสังฆภัณฑ์แต่เปิ้นเล่นกันแต่หลักๆหมู่เล่นพระเปิ้นต้องดู ดีๆของเปิ้น แล้วก็ต่อมาก็ดูรูปลักษณะ ถ้าเป็นพระบ้านเฮานี่เป็นพระเชียงแสน ก็จะมีลักษณะจะเหมือนกัน ถ้าพูดถึงว่าพระเชียงแสนพระบ้านเฮานะลูกก็ดูหน้าตัก9 นิ้ว ตาแยงนี่ต้องได้9 นิ้วหรือ9 นิ้วกว่านิดนึง นะลูกหัวรอบเสียงนี่9 นิ้วหรือ9 นิ้วนิดนึง จมูกต้องมาเลยหน้าอก นะลูก ถ้าเสียงหนึ่งหลักสังคติ อยู่เหนือนม
ขนาดต้องเป๊ะหมดเลย
ขนาดถ้าเป็นพระเชียงแสนเขานี้นี่เขามีรูปลักษณะเป๊ะเลยลูก เป๊ะถึงมาถึง9 นิ้วคือ9 ประการ ที่ต้อง พูดถึงเฉพาะพระบ้านเฮานะลูกเชียงแสนบ้านเฮานี่จะมีลักษณะของเปิ้นเป๊ะหมดเลย
อืม
ถ้าเป็นพระสุโขทัยก็ ลักษณะเป็นอย่างหนึ่ง อู่ทองก็ลักษณะอีกแบบ อีกอย่างหนึ่งแต่พูดถึงพระบ้านเฮาเชียงแสนนี่พระพุทธสิหิงค์ เป็นพระที่บ้านเฮาเปิ้นนิยม ไหว้กราบไหว้อยู่แล้วก็ต้องมีลักษณะแบบนี้หมด นะลูก เม็ด นี้ต้องให้ได้13หรือ15เราต้องนับเม็ด1 2 3 4 5 6เนี่ย 7ตอนนี้ต้องได้6รวมเป็น13อันนี้เป็นนักขี่ ลักษณะแบบนี้ ครับครับ
ก็คือมันจะมีแบบเป็นแบบเป็นเอกลักษณ์ของมันอยู่ไม่ใช่ปั้นมั่วๆได้
ใช่ใช่ลูกใช่
โอเคค่ะ
คือต้องมี พระบ้านเราต้องมีลักษณะตามนี้เลยลูก นิ้วพระจะต้องกระดกนิ้วชี้ลงพื้นดิน
อืม
ตา ต้องมองลงต่ำ
อ๋อแสดงว่างานส่วนใหญ่ที่คุณลุงปั้นก็จะเป็นพระเชียงแสนใช่ไหมคะหรือว่า
หลักๆบ้านเฮานี่เป็นพระบ้านเฮาอยู่แล้ว
แล้วมีจากต่างจังหวัดมาให้คุณลุงแบบช่วยปั้นพระสุโขทัยปั้นอะไร
มี มีพระล้านช้าง แต่หมู่นี้เราต้องศึกษาเลยลูก เพราะพระสุโขต่างๆนี่มาเหมือน อย่างเชียงแสนพะเยาก็ลักษณะหนึ่ง นะลูกเชียงแสนทางเชียงรายก็ลักษณะหนึ่ง เชียงแสนเชียงใหม่ก็ลักษณะหนึ่งมันแล้วแต่สกุลช่าง เชียงแสนทางน่าน นะลูกหรือทางแพร่ก็ ลักษณะหนึ่ง ที่เราปั้นขึ้นมา แต่เราก็ต้องศึกษาเพราะมันต้องใช้เวลาลูก เพราะกว่าที่จะให้หมู่ เซียนพระ นิยมชมชอบในฝีมือเรานี่ก็ใช้เวลาประมาณ10 กว่าปี กว่าที่เราจะให้หันหมู่เซียนพระเปิด ชื่นชอบนิยมเรานี่นะ ต้องใช้เวลาเยอะ นี่ก็ต้องไปดูตามพระตามวัดเก่า ไปดูตามพวกพิพิธภัณฑ์ เพราะเราต้องดูภาพเก่ารูปลักษณะไปยังไงอย่างไร ก็ต้อง ใช้เวลาพอสมควร10 ปีขึ้นที่เราจะให้คนนิยมในตัวที่เราปั้นพระขึ้นมาครับผม ครับ ครับ
ก็สุดท้ายนี้นะคะเนื่องในวันเด็กนะคะ
ครับ ครับ
ก็อยากจะให้คุณลุงฝากถึงเด็กๆไทยที่ยังสนใจแล้วก็อยากจะอนุรักษ์งานช่างหล่อไว้หน่อยค่ะ
อ๋อครับ ก็พูดถึง ก่อนที่ถ้าหลังก่อนโควิดนะลูกก็ยังมีนักศึกษามีทางเทศบาลก็ยังมีละอ่อน มาดูงานปั้นงานอยู่แต่ว่าถ้าหลังโควิดไปนี่จะเงียบแต่ก็อยากเชิญชวนเยาวชน ที่มีความสนใจในเรื่องปั้นแบบโบราณโบราณ ก็อยากขึ้นมาดูงานเรามาช่วยกัน สืบสานงานทางบ้านเราเพื่อมีไป ตอนลุงอีทคิดว่าลุงอีทก็อาจจะเป็นรุ่นสุดท้าย แต่ก็ไม่แน่อาจจะมีน้องๆมาช่วยมา
ช่วย
งานปั้นงานอย่างเงี้ยครับ ครับผม
ค่ะขอบคุณลุงอีทมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ได้ความรู้เยอะแยะเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับครับ ครับครับขอบคุณมากลูกขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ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 